รถเร็วเที่ยวล่องนะครับขบวน136อุบลราชธานีกรุงเทพนะครับจะเข้าจอด สถานีอยุธยานะครับ อีกสักครู่ครับ รถเร็ว136นะครับมาจากอุบลราชธานีนะครับตอนนี้เข้า จอดสถานีอยุธยานะครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยา โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงมาจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วน รถจอดเทียบชานชาลาสถานที่2ปราการในขณะนี้ ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่136เดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพ รถเทียบชานชาลาสถานที่3ริมโซนด้านนอกเที่ยวต่อไป รถเร็วเที่ยวขึ้นสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่145เดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพ อยุธยามาพจันทร์พระแก้ว สุดทางบ้านภาชีหนองกวยหนองแซงหนองสีดาป๊อกแป๊กสระบุรีแก่งคอยหินลับมวกเหล็กปากช่องคลองไผ่ บ้านใหม่สำโรงสีคิ้วสูงเนินนครราชสีมาชุมทางถนนจิระบ้านพะเนาท่าช้างจักราชหินดาดห้วยแถลง